มา เอ้ย มา
เอซ้อ โอ้ย ได้กินเนาะ กินดีแท้เอซ้อบาดเนี่ย
มาเบิ่งเด้อบาดนี้ แล้วแม่น
โอ้ย ได้กินมาแปะซานะ ทั้งลาบหมู ทั้งนึ่งปลา โอ้ย แน่นอน แน่นอน มาไต้หวันว่าแต่อึดอยู่อึดกิน บ่แม่นเด้นี่
น่ะ เห็นบ่ ปลาเราไล่สด อัดวิดีโอ อัดวิดีโอ
มา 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 อัดโดนๆ เด้อวิดีโอน่ะ
อัดโดนๆ ปลาอัดโดนๆ
เป็นตาแซ่บเนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยคิดฮอดผู้ข่อยเด้
กับข้าวเบิดก่อนเด้อ
เป็นตาแซ่บเนาะ
กับข้าวเบิดก่อนแล้วก็ยัง ตากล้องบ่ได้กินเด้
บรรยากาศดีเลยยามมื้อแลง ค่ำๆ จังซี่ มาแม่อามไส้กินข้าวอามไส้
เบรกไว้ก่อน เบรกไว้ก่อน แห้งว่างสิ
บรรยากาศดีอยู่
เอาลงเพื่อน เอาเลย แม่นบ่
ตอนที่กินแล้ว
หน้าโรงงาน
ได้เดินมาก็
ตากล้องไหม
ว่ามากินข้าวเด้อ มากินข้าวเด้อ
ใส่จอยแล้วมันกล้ามใหญ่กว่ากูเนาะ เป็นบ่ต่อย
เอาซ้ำนี่ล่ะ พากันกินข้าวต่อบาน จะได้กินข้าวดิบาน
ไล่ต่อตัว
<laughs> โอ้ เพิ่นนี่หิวข้าวดิเพิ่น นี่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  ผู้แล้ว
เอาลูกใส่แต่ดิ
โอ้ ตำบักหุ่งมันจะแซ่บแท้
บ่แซ่บไปหาหมออุดมเด้อ
ไอ้บ่แซ่บไปหาหมออุดมเด้อบาน เข้ามาเร็วเข้ามา
สว่างเด้อ
ใส่บักสองเส้าเข้าไปนี่ แซ่บเป็นแซ่บละ จวดจาดเลย มา มา วินัยหน่อยเข้ามา พุ่นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มข้างหลัง เอาน้ำจิ้มนะ แปะซะปลานิล นี่ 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 เอากินข้าวได้บัน